รายการวันที่ เก้า มกราคม สั่งซื้อสินค้าจากบริษัท แอล วี จำกัด มีรายการค้าดังนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ฮาร์ดดิสก์ สอง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เครื่องพิมพ์ หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ เก้าพัน บาท หากซื้อครบ สามหมื่น บาท จะได้รับส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องการสินค้าไม่เกินวันที่ ยี่สิบ เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว จะเลือกไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบสั่งซื้อ พี โอ ค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้ ส่วนวันที่โจทย์บอกมาแล้วคือวันที่ เก้า เดือนหนึ่ง วันที่ เก้า เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด นะคะ รหัสผู้ขายหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ จากโจทย์บอกว่าเป็นบริษัท แอล วี จำกัด กด Enter เพื่อเลือกค่ะ แก้ไขรายละเอียดอื่นๆ เปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ โดยวันที่จะได้รับของ โจทย์กำหนดมาว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ วันที่ได้รับของเดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ค่ะ กดโอเคค่ะ รหัสสินค้า หากไม่ทราบกดจุดเพื่อและ Enter เพื่อค้นหา จากโจทย์บอกว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวน สอง เครื่อง ราคาต่อหน่วยเครื่องละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รหัสสินค้า หากไม่ทราบกดจุดและ Enter ค่ะ จากโจทย์บอกว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ จี สอง Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวน สอง เครื่องเช่นกันค่ะ ราคาซื้อหน่วยละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ รหัสสินค้ากดจุดและ Enter เพื่อค้นหา จากโจทย์บอกว่าเครื่องพิมพ์ค่ะ Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ ราคา เก้าพัน บาท จากโจทย์บอกว่าหากซื้อครบ สามหมื่น บาทจะได้รับส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในกรณีนี้ เราจะมียอดสุทธิที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท ซึ่งมากกว่า สามหมื่น บาท ดังนั้นจึงได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใส่ส่วน ใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่องส่วนลดค่ะ กด Enter จากนั้นจะได้ยอดสุทธิอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดบาท ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้จะไม่ขอพิมพ์กด No ค่ะ